ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LEE Life อยู่กับผมครับ LEEเล่าเรื่องหลอน เรื่องราวที่คุณจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ มีใครที่เคยฝึกภาคสนาม ไม่ว่าจะเป็นภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหาร หรือภาคสนามของทหารจริงๆ หรือนายสิบกันบ้างไหมครับ แล้วตอนที่คุณไปฝึกนั้น พื้นที่การฝึกของคุณมีเรื่องราวหลอนๆ หรือเรื่องราวแปลกๆอะไรบ้างไหม และคุณเคยเจอกับสิ่งเหล่านั้นบ้างหรือเปล่าครับ เพราะว่าเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวเขานั้นได้ไปฝึกภาคสนามในป่าแห่งหนึ่ง และเขาบอกว่าตอนที่เขาไปฝึกนั้น เขาได้เจอกับเรื่องราวหลอนๆ จนทำให้ตัวเขานั้นครับ แทบเอาชีวิตออกมาไม่รอดกันเลยทีเดียว เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมรับฟัง กันได้เลยครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณบอล คุณบอลบอกว่าตัวเขานั้นเกณฑ์ทหารไป ตัวเขาฝึกอะไรเสร็จในหน่วยที่ตั้งแล้ว ตัวเขาครับก็จะต้องไปฝึกเป็นการฝึกที่ต้องเข้าป่าครับ เพื่อเป็นการฝึกภาคสนาม ให้ตัวเองนั้นคุ้นชินในสถานการณ์ จำลองว่าเป็นสถานการณ์จริงอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งการฝึกภาคสนามนั้น ก็จะต้องมีการฝึกหลายๆวิธีการ หลายๆยุทธการครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าตี การเดินลาดตระเวนกลางวัน การเดินลาดตระเวนกลางคืน การเอาชีวิตรอด ปัญหาอด หรือแม้แต่การเข้าตี การถูกตี อะไรประมาณนี้ครับ หลากหลายภารกิจด้วยกันที่เขาต้องฝึก คุณบอลบอกว่าตอนนั้นเขาเดินทางไปกับหน่วยของเขา ซึ่งไปกันหลายคนทีเดียว ก็ไปฝึกอะไรกันครับ จนมาอยู่ที่ภารกิจหนึ่ง นั่นก็คือภารกิจเดินลาดตระเวนกลางคืน ซึ่งในหมู่เขาครับ ก็จะมีกันอยู่ สิบสอง คน มีผู้นำหมู่เป็นรุ่นพี่ครับ ตัวเขาก็ได้เดินลาดตระเวนกันไปเรื่อยๆ บริเวณที่เขาเดินลาดตระเวนนั้นครับ มันเป็นป่าดิบชื้น ป่ามันค่อนข้างที่จะเยอะ ทางเดินนั้นก็มีทางเดินเล็กๆ ไม่สามารถเดินกันหลายๆคนได้ ต้องเดินเป็นแถวเรียงกันครับ ก่อนที่จะมีการเดินนั้น จ่าเวรหรือว่าครูฝึกนั้นครับ ก็ได้บอกไปแล้วว่า ถ้าเดินแล้วได้ยินเสียงอะไร เห็นอะไร นับยอดเกินอะไร อย่าไปสนใจให้เดินกันต่อไปจนถึงที่หมายห้ามแยกย้ายห้ามแยกตัวออกไปไหนก็ต้องไปกันเป็นคู่เป็นบัดดี้เท่านั้นอย่าเดินไปคนเดียวในป่ากลางคืนมันอันตรายนั่นคือสิ่งที่ครูฝึกเขาได้บอกกับตัวเขาครับแต่ทว่าคุณบอลบอกว่าตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวผีมากๆและบัดดี้ของเขาชื่อคุณฟองคุณฟองก็กลัวผีไม่แพ้กับคุณบอลเลยหมู่ของเขาครับสิบสองคนก็ได้เดินลาดตระเวนกันออกไป ก็ปล่อยไปทีละชุดระยะเวลาห่างกันก็เกือบประมาณสามสิบนาทีเพื่อจะให้แต่ละหมู่ได้ใช้วิธีการได้ฝึกความสามารถของตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาในหมู่อื่นๆครับหมู่ของเขาก็มีหัวหน้าหมู่ที่เดินนำไปครับตัวคุณบอลบอกว่าเดินไปเรื่อยๆหัวหน้าหมู่ครับก็จะตะโกนบอกให้เช็คยอดก็มีการนับหนึ่ง สอง สามจนไปถึงสิบสองครับซึ่งตัวคุณบอลนั้นอยู่ท้ายสุดอยู่คนที่สิบสองเลยเมื่อเดินไปเรื่อยๆครับจนผ่านบริเวณบริเวณหนึ่งบริเวณนั้นครับมันเป็นป่าที่รกทึบมากๆหญ้าและต้นไม้วัชพืชอะไรต่างๆข้างทางขึ้นสูงเกือบถึงหน้าอกกันเลยคุณบอลบอกว่าเดินผ่านช่วงนั้นและหัวหน้าหมู่ได้ตะโกนบอกให้เขานับยอดนับยอดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มันมีเสียงเสียงหนึ่งครับดังมาจากหลังคุณบอลบอกว่าสิบสามแล้วคุณบอลก็หันกลับไปมองข้างหลังครับแต่ไม่มีใครในหมู่มีสิบสองคนแล้วใครมันนับสิบสามกันต่างคนต่างงงครับว่าเสียงสิบสามนั้นมันมาจากใครก็ได้มีการพูดกันในหมู่ครับเฮ้ยใครเล่นอะไรเอาใหม่เอาใหม่อย่ามากวนอย่ามากวนเล่นดีๆเอาดีๆกลางคืนอย่ามาเล่นแบบนี้ในป่าในเขาก็มีการนับใหม่ครับจนนับมาถึงคุณบอลสิบสองคนสุดท้ายแต่คุณบอลยังไม่พูดจบว่าคนสุดท้ายก็มีเสียงออกมาสิบสามคนสุดท้ายต่างหากเป็นเสียงเย็นๆเยือกครับดังมาจากหลังคุณบอลคุณบอลบอกว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วตะโกนไปครับเฮ้ยหยุดก่อนรวมกลุ่มกันนับใหม่ให้ดีๆ ทุกคนครับก็มายืนล้อมวงกันใหม่ยืนมองหน้าจ้องหน้ากันครับและก็นับใหม่อีกครั้งหนึ่งหนึ่ง สอง สามจนไปถึงคุณบอลคุณบอลนับสิบสองแต่ถ้าว่าครับรอบนี้มันก็ยังมีเสียงอีกเช่นเคยสิบ สามแล้วทุกคนครับก็หันไปมองตามเสียงเสียงนั้น มันเป็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งครับลักษณะเหมือนทหารใส่ชุดแบบเดียวกับเขาเลยแต่ทว่าชุดนั้นมันขาดขาดและเก่าๆครับและจู่ๆร่างนั้นก็แสยะยิ้มให้กับพวกเขาตอนที่ร่างนั้นยิ้มมีเลือดไหลออกมาจากปากด้วยทำให้ทุกคนที่เห็นภาพนั้นครับตกใจไม่กล้าอยู่ต่อบริเวณนี้ต่างคนก็ต่างวิ่งกันออกไปครับจนลืมคำพูดของครูฝึกที่บอกว่าได้ยินอะไรเห็นอะไรอย่าไปสนใจให้เดินต่อไปเรื่อยๆทุกคนต่างวิ่งวิ่งกันออกไปคนละทิศคนละทางคุณบอลบอกว่าวิ่งตามเพื่อนที่อยู่ข้างหน้า สามสี่ คนครับรีบวิ่งไปยังไงเรามีเพื่อนอยู่ข้างหน้าเราไม่หลงอย่างแน่นอนวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆครับจนจู่ๆไอ้เพื่อนสี่คนนั้น มันก็หายไปอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาคุณบอลเลยแล้วคุณบอลบอกว่าตอนนี้เหลือเพียงตัวคนเดียวที่ยืนอยู่กลางป่าไม่มีช่องทางเดินทางที่คุณบอลเข้ามาไอ้หญ้าที่คุณบอลวิ่งเหยียบมาก็กลับมายืนต้นเหมือนปกติคุณบอลบอกว่าสับสนและงงไปหมดแล้วตอนนี้พยายามรวบรวมสติให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งพยายามเดินไปอย่างช้าๆฟังเสียงและตะโกนเรียกหาเพื่อนๆเขาครับคุณบอลบอกว่าไม่มีเสียงตอบกลับเลยแม้แต่นิดเดียวจนเดินมาได้สักพักหนึ่งครับคุณบอลเห็นแสงไฟที่อยู่ไกลๆคล้ายๆกับแสงไฟตะเกียงเพราะมันเป็นสีส้มคุณบอลคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่มากรีดยางหรือเป็นบ้านของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้หรือเปล่าครับคุณบอลเห็นอย่างนั้นจึงดีใจไม่รอช้ารีบเดินไปที่แสงไฟแสงนั้นครับเดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆครับภาพที่คุณบอลเห็นตรงหน้าเริ่มชัดขึ้นครับว่าแสงไฟที่คุณบอลเห็นนั้นมันเป็นแสงไฟที่ส่องมาจากตะเกียงที่อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งครับลักษณะเป็นบ้านไม้มุงหลังคาด้วยสังกะสีมีใต้ถุนสูงประมาณหนึ่งเมตรมีบันไดอยู่หน้าบ้านตัวคุณบอลเมื่อเดินไปถึงครับก็คิดว่าน่าจะเป็นบ้านของชาวบ้านเพราะดูลักษณะอะไรแล้วเหมือนจะมีคนอยู่เลยคุณบอลก็ตะโกนไปครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษนะครับมีใครอยู่ไหม เมื่อคุณบอลพูดจบครับก็มีการเปิดประตูในบ้านหลังนั้นออกมาปรากฏว่าครับมีตากับยายคู่หนึ่งเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นครับและก็บอกกับคุณบอลว่ามาจากไหนล่ะหนุ่ม ตัวคุณบอลครับก็บอกว่าฝึกลาดตระเวนกันครับแล้วก็เนี่ยพลัดหลงกับเพื่อนมาเห็นแสงไฟแล้วก็เลยเดินตามมาครับก็มาเจอบ้านคุณตากับคุณยายนี่แหละคุณตากับคุณยายคู่นั้นครับหันมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มยิ้มแบบแปลกๆให้กันสองคนครับ แล้วก็บอกกับตัวคุณบอลไปว่ามามามานั่งก่อนพ่อหนุ่มกินน้ำกินท่าก่อนดูท่าทางจะเหนื่อยนะคุณบอลครับก็ดีใจที่ตากับยายคู่นั้นพูดดีคุยดีกับเขาและตัวเขาครับก็ได้ถามกับคุณตาไปว่าแล้วทางกลับไปหน่วยฝึกไปทางไหนครับคุณตากับคุณยายพอจะบอกทางกลับไปได้ไหมครับคุณตากับคุณยายคู่นั้นก็บอกว่าเออนะนั่งก่อนเดี๋ยวตากับยายจะบอกทางให้แล้วก็บอกกับคุณยายครับบอกกับคุณยายไปว่าไปหยิบขนมไปหยิบอะไรมาให้พ่อหนุ่มคนนี้กินซะหน่อยสิตัวคุณบอลครับก็นั่งลงบนแคร่ที่วางอยู่ข้างหน้าบ้านหลังนั้นครับตัวคุณยายก็เดินกลับไปในบ้านและคุณตาที่นั่งอยู่กับคุณบอลก็นั่งคุยกันครับนั่งคุยกันได้สักพักหนึ่งคุณยายก็หยิบน้ำมาหนึ่งขันและพร้อมด้วยข้าวต้มมัดประมาณ สองถึงสาม ชิ้นครับมายื่นให้กับคุณบอลคุณบอลครับด้วยความหิวในเวลานั้นครับก็รีบแกะข้าวต้มมัดนั้นกินเลยครับตัวคุณบอลระหว่างที่กินอยู่คุณบอลสังเกตว่าข้าวต้มมัดนี้ที่เขากินมันอร่อยแปลกๆแต่เมื่อกินเข้าไปจนชิ้นที่สองครับชิ้นที่สองที่คุณบอลกัดกัดเข้าไปในปากและกำลังเคี้ยวอยู่นั้นครับมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีตัวอะไรยัวเยียอยู่ในปากของเขาครับคุณบอลเลยดึงข้าวต้มมัดที่กำลังเคี้ยวอยู่นั้นออกมาดูปรากฏว่าไอ้ไส้ที่มันอยู่ข้างในมันไม่ใช่ของกินมันเป็นหนอนครับหนอนที่ไต่ยัวเยียเต็มไปหมดอยู่ในข้าวต้มมัดห่อนั้นคุณบอลเห็นภาพนั้นถึงกับสติแตกไปเลยรีบคายออกมาและจู่ๆครับคุณตากับคุณยายคู่นั้นก็เริ่มเปลี่ยนแปลงลักษณะจากเป็นตายายดูเหมือนเป็นปกติตอนนี้ครับตายายคู่นั้นสภาพเริ่มเปลี่ยนไปดวงตาโบลึกลงไปร่างกายที่ซูบผอมแห้งจนหนังติดกระดูกครับแล้วก็หัวเราะให้กับคุณบอลบอกว่าฮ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 ่ามาอยู่ด้วยกันเถอะพ่อหนุ่มมาอยู่ด้วยกันเถอะตัวคุณบอลเห็นภาพนั้นครับพยายามที่จะลุกแต่ก็ลุกไม่ได้จู่ๆครับตัวคุณบอลตัวแข็งไปหมดทั้งตัวไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้และตากับยายคู่นั้นก็เดินเข้ามาหาตัวของเขาเรื่อยๆเดินจนมาจะประชิดหน้าเขาแล้วหน้าของคุณตาและคุณยายก้มมองมาที่ตัวเขาตัวคุณบอลบอกว่าตอนนั้นไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จู่ๆก็หมดสติลงไปเลยครับ ตัวคุณบอลบอกว่ารู้สึกตัวอีกทีได้ยินเสียงตะโกนบอลบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหน เมื่อคุณบอลพยายามลืมตาขึ้นมาครับก็เห็นครับว่าเพื่อนในหมู่ของเขากำลังเดินตามหาตัวเขาอยู่และช่วงเวลานี้ก็มีแสงพระอาทิตย์ส่องสว่างลงมาหมดแล้วแต่ทว่าบ้านตากับยายที่เขาเห็นเมื่อคืนนี้มันไม่ได้ตั้งอยู่ตรงหน้าเขาแล้วครับตัวคุณบอลนั่งชิดหลังอยู่กับอะไรบางอย่างน่าจะเป็นต้นไม้แต่ตัวเขาครับไม่สามารถหันกลับไปมองได้เห็นเพื่อนๆของเขาที่เดินมาเดินผ่านหน้าเขาไปเพียงนิดเดียวตัวคุณบอลตะโกนออกมาเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงคุณบอลเลยแม้แต่น้อยครับจนกลุ่มเพื่อนของเขาที่มาเดินหาตัวเขาก็เดินผ่านตัวเขาไปอย่างเฉยๆเลยคุณบอลนั่งมองอยู่อย่างนั้นไม่สามารถทำอะไรได้และจู่ๆครับคุณบอลก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเย็นๆเยือกดังอยู่ข้างหูของเขาเป็นเสียงของชายกับหญิงน่าจะเป็นคนที่มีอายุคุณบอลบอกว่าน่าจะเป็นเสียงของไอ้ตายายคู่นั้นแน่ๆพูดมาข้างหูเขาบอกว่าไม่มีใครได้ยินเอ็งหรอก เอ็งต้องมาอยู่กับข้าเอ็งต้องมาอยู่กับข้า ตัวคุณบอลครับรู้สึกขนลุกและกลัวไปหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงอากาศที่หายใจก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะหายใจได้ค่อนข้างลำบากมากกว่าเดิมรู้สึกตัวเองเหนื่อยแปลกๆรู้สึกเหมือนว่าตัวเองจะขาดออกซิเจนอยู่รำไรครับและจู่ๆกลุ่มเพื่อนของเขาที่เดินผ่านไปนั้นหายไปประมาณเกือบสามชั่วโมงด้วยกันก็มีหมู่คนหนึ่งครับที่เป็นครูฝึกของเขาหมู่คนนี้ชื่อว่าหมู่สาครหมู่สาครนั้นครับเป็นหมู่ที่ค่อนข้างจะธรรมะธรรมโมและดูเหมือนว่าจะมีศีลมีธรรมและมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างครับหมู่ของเขาก็ได้เดินมาบริเวณนี้พร้อมกับเพื่อนๆในหมู่ของเขาอีก สามสี่ คนครับเดินมาหมู่ของเขาก็บอกให้กระจายตัวกันหาหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับก็ไม่เจอไม่พบเจออะไรจนกลับมารวมตัวมายืนอยู่ตรงหน้าคุณบอลคุณบอลบอกว่ามองได้เพียงอย่างเดียวตะโกนไปเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยินตอนนั้นคิดในใจแล้วล่ะว่าน่าจะโดนผีอำหรือไม่ก็ต้องตายในวันนี้แน่ๆเลย แล้วจู่ๆครับหมู่ของเขาก็บอกว่าให้ทุกคนนั่งลงแล้วก็พนมมือสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะหมู่ของเขาครับก็ล้วงบางสิ่งบางอย่างในย่ามที่แกพายมาด้วยนั้นครับหยิบธูปดอกหนึ่งขึ้นมาจุดและก็ปักอยู่ตรงหน้าคุณบอลเลยยกมือพนมมือและก็ท่องมนต์คาถาอะไรต่างๆครับอยู่ๆสักพักหนึ่งก็มีลมวูบใหญ่ๆพัดผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นทำให้ธูปนั้นครับมันดับลงและเสียงที่ได้ยินข้างหูของคุณบอลก็ยังได้ยินอีกครับว่า ไม่ให้ไปหรอก อยู่กับฉันนี่แหละพ่อหนุ่มเอ้ย หลังจากนั้นครับเมื่อธูปดับลงหมู่คนนั้นหรือครูฝึกคนนั้นครับก็บอกให้ทหารที่ตามมาด้วยไปนำข้าวนำอาหารอะไรมามาบริเวณนี้ด่วนๆเลยทุกคนครับก็ไปเอาข้าวเอาอาหารมาและมาใส่กระทงครับเป็นกระทงใบตองเล็กๆประมาณ สามสี่ กระทงหลังจากนั้นครับหมู่คนนั้นก็นำธูปมาปักปักปักลงไปในกระทงนั้นในกระทงละหนึ่งดอกครับและไปนั่งตรงต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆนั้น นั่งสวดมนต์อะไรไปแล้วจู่ๆครับหมู่คนนั้นก็ได้ล้วงของบางสิ่งบางอย่างอีกชิ้นหนึ่งออกมานั่นคือมีดหมอคุณบอลบอกว่าเห็นทุกอย่างเห็นทุกการกระทำที่ครูฝึกหรือหมู่คนนั้นทำและเพื่อนๆของเขาทำแต่ไม่มีใครเห็นตัวเขาเลยแม้แต่คนเดียวครับหมู่ของเขาก็ได้หยิบมีดหมอลงมาปักตรงหน้าต้นไม้ใหญ่และก้มกราบไปสามครั้งแล้วจู่ๆครับเสียงที่คุณบอลพยายามเรียกเพื่อนๆของเขาบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยกูอยู่ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้ ทำให้เพื่อนๆของเขาครับก็ได้ยินเสียงแว่วๆขึ้นมาหันมามองครับเห็นคุณบอลนั่งอยู่หน้าศาลศาลหนึ่งครับเป็นศาลไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่อีกต้นหนึ่งที่ห่างออกไปจากบริเวณที่หมู่ของเขาหรือครูฝึกของเขาไปสวดมนต์นั่นแหละครับทุกคนก็รีบพาตัวคุณบอลกลับไปยังหน่วยพาไปปฐมพยาบาลครับหมู่ของเขาก็ได้สอบถามคุณบอลว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปอยู่ตรงนั้นได้คุณบอลก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้กับหมู่ของเขาฟังครับ หมู่ของเขาก็บอกมาว่ากูเตือนแล้วใช่ไหม ได้ยินอะไรเห็นอะไรอย่าวิ่งอย่าหนีให้รวมกลุ่มอยู่กันเป็นไงล่ะน่าจะโดนผีอำเข้าไปแล้วนี่ถ้ามาช้ากว่านี้นะน่าจะไม่รอดอย่างแน่นอน ตัวคุณบอลครับก็ไม่ได้ทำการฝึกต่อในการฝึกภาคสนามครั้งนั้นถูกส่งตัวกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลครับจนเพื่อนๆเขาฝึกกันเสร็จอะไรเสร็จเดินทางกลับมาที่กองพันมาเจอกับตัวคุณบอลครับคุณบอลก็บอกว่าเสียดายที่ไม่ได้ฝึกต่อแต่ว่าเกือบตายไปเหมือนกันกับการฝึกในครั้งนั้นคุณบอลบอกว่าต้องเชื่อฟังทุกคำสั่งสอนของครูฝึกแล้วไม่กล้าที่จะฝ่าฝืนถึงแม้จะกลัวหรือจะเห็นอะไรก็ตามก็อย่าวิ่งหนีในการฝึกครั้งหน้านะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณบอลที่ได้ไปประสบพบเจอมาตอนที่เข้าไปฝึกภาคสนามในป่าแห่งหนึ่งล่ะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้คุณคิดว่าดวงวิญญาณที่คุณบอลเห็นตอนที่เดินลาดตระเวนในเวลากลางคืนนั้นครับว่าดวงวิญญาณนั้นเป็นใครกันและ ตากับยายคู่นั้นคือใครที่จะเอาตัวคุณบอลไปอยู่ด้วยครับ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าวิญญาณที่เดินตามหลังคุณบอลในช่วงที่เดินลาดตระเวนในเวลากลางคืน น่าจะเป็นวิญญาณของทหารที่เสียชีวิตขณะทำการฝึกนั้นก็เป็นได้ครับ ส่วนวิญญาณของตากับยายคู่นั้น ไม่รู้ว่าจะเป็นผีป่าหรือเปล่า หรือเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ผมว่าน่าจะเป็นผีป่าที่เสียชีวิตอยู่ในป่านั้นมากกว่า เพราะถ้าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา เขาคงจะไม่มาพาตัวคุณบอลไปอยู่ด้วยอย่างเหตุการณ์นี้แหละครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาหรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจดีๆผมสักหนึ่งคอมเมนต์ก็ถือว่าจะขอบคุณทุกคนอย่างมากครับ เพราะคอมเมนต์ของคุณทำให้ผมมีกำลังใจในการเล่าเรื่องผีให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่ต้องไปทำการฝึกในป่า ก็จงทำตามคำแนะนำของครูฝึกให้ดีๆ และใครที่ฟังเรื่องราวเรื่องนี้ก่อนนอน ก็ขอให้ทุกคนนั้นหลับฝันดี ไม่ฝันว่าอยู่ในป่า หรือโดนผีอำเหมือนคุณบอลนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขนหัวลุกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ